สวัสดีครับ มาดูวิถีการโคจรของดาวบนท้องฟ้าที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะครับ ดาวประจำราศีเกิดคือดาวพระฤหัสบดี ก็ยังกุมลักษณ์เป็นเกษตรไปจนถึงวันที่ 22 เมษายน 2566 นะครับ เป็นเวลา 1 ปี เพียงแต่ว่าในแต่ละช่วงเดือนพฤหัสบดีในเรือนนวางจะโคจรบอกเรื่องราวต่างๆ ช่วงนี้พฤหัสถือว่าพักองศานะครับ ถอยหลังอยู่ในราศีของตัวเอง ในเรือนนวางจึงอยู่ที่ราศีพิจิก ใช้เวลานับเดือนนะครับ แต่พฤหัสบดีอยู่ที่ราศีพิจิกนี่ก็ได้ตำแหน่งที่ดีนะครับ เป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ คำว่ามหาจักรก็คือภาระหน้าที่ที่คุณจะได้เกี่ยวข้องรับผิดชอบนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะใช้ความเพียรความขยันมากเป็นพิเศษ พฤหัสเป็นมหาจักรในเรือนนวางเรือนสุภะ สุภะหมายถึงเจ้านาย หมายถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ หมายถึงศีลธรรมจรรยาหรือเรื่องของการต่างประเทศก็ได้นะครับ เมื่อพฤหัสบดีเป็นมหาจักรในเรือนสุภะย่อมมีภาระรับผิดชอบ หรือต้องเกี่ยวข้องกับท่านเหล่านั้นคนเหล่านั้นนะครับ แต่ก็หมายถึงความก้าวหน้าความสำเร็จในชีวิตที่จะบังเกิดขึ้น แต่ในช่วงวันที่ 1 ถึง 5 สิงหาคมนี้ มีดาวหลายๆดวงเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ก็จะมีดาวพระอาทิตย์เข้ามาร่วมด้วยในช่วงต้นเดือนนะครับ 1 2 3 นี้ได้ดาวคู่มิตรกับพฤหัสบดีนะครับ แต่พระอาทิตย์นี่คือดาวประจำเรือนอริ พอมาร่วมกับพฤหัสบดีในเรือนนวางที่เรือนสุภะก็จะหมายความว่าการได้มิตร การได้รับเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ได้พบพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์หรือเจ้านายที่คอยมาเกื้อหนุนผูกพันนะครับ พฤหัสบดีร่วมกับพระอังคาร อังคารในเรือนนวางเป็นเกษตรนะครับ ในราศีจักรก็เป็นเกษตรที่เรือนการเงิน เพราะฉะนั้น พฤหัสบดีเกี่ยวข้องกับพระอังคารก็หมายความว่าคุณก็จะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การได้รับรายได้ผลตอบแทนที่มากขึ้น ความมีเสถียรภาพความมั่นคงนะครับ อันนี้เรียกว่าคู่สมพลกันกับพระฤหัสบดี การที่ดาวมฤตยูโคจรร่วมกับพฤหัสบดีด้วยบอกถึงการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะครับ ที่คุณจะต้องปรับตัวให้ทันต่อเทคโนโลยีต่างๆ การสื่อสาร แล้วก็การฝึกให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ติดต่อกับคุณในระยะห่างไกลกัน ใช้เทคโนโลยีให้เป็นเช่น LINE เฟซ วิดีโอคอลต่างๆ พวกนี้นะครับ และการทำธุรกิจการงาน การประชุมผ่านออนไลน์ต่างๆ นี่ก็จะเข้ามาข้องเกี่ยวมากขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันพระราหูและ พระเกตนะครับ ในช่วงต้นเดือนนี้ก็โคจรดีมาก พระราหูคือดาวประจำเรือนวินาสนะนะครับ ในราศีจักร โคจรเป็นเทวีโชคอยู่ที่เรือนการเงิน ในความหมายก็คือการนำของเก่าสิ่งเก่าหรือมา จัดมาแต่งมาขยับขยาย มา modify แล้วก็มาตรวจสอบ เพื่อการสร้างสรรค์อาชีพการงานนะครับ มาแปรสภาพให้เกิดมี ทรัพย์สินเงินทอง และก็ใช้ในการประกอบกิจการงานต่างๆนะครับ พระราหูในเรือนนวางเป็นมหาอุดในเรือนสุภะย่อมหมายถึงการได้รับภาระอันยิ่งใหญ่จากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายก็ได้นะครับ คนต่างถิ่นต่างชาติก็ได้นะครับ ในการบริหารจัดการเรื่องการงานและอาชีพรายได้ผลประโยชน์ต่างๆนะครับ แต่ว่าการที่พระฤหัสบดีร่วมกับพระราหูคือการแอพพลายการพลิกแพลงการใช้กลยุทธ์ การใช้สติปัญญาในการเอาตัวรอดในการสร้างสรรค์งานให้สำเร็จนะครับ ก็จะสำเร็จด้วยดีติดแต่ว่าเมื่อพระอาทิตย์เข้ามาร่วมในช่วงต้นเดือนนี้อาทิตย์จะดับนะครับคำว่าอริหมายถึงผู้ที่คอยเกื้อหนุนผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยแก้ปัญหาก็จะกลายเป็นคนนำปัญหาเข้ามาให้ จะมีเหตุผิดพลาดผิดหวังอยู่บางประการนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงวันที่1ถึง5สิงหาคมนี้ อยู่ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ให้ระวังต้องโทษจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดีไม่งามอันจะทำให้ผิดศีลธรรมจรรยาต่างๆก็จะผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้นะครับในช่วงกลางเดือนพระราหูในเรือนนวางที่เป็นมหาอุดจะเข้าไปอยู่ที่เรือนมรณะเป็นราชาโชคหมายความว่าจะมีการจับจ่ายใช้สอยทรัพย์สินเงินทองต่างๆโอกาสในการเดินทางไกลมีปัญหาใดๆก็ตามที่เก็บหมักหมมไว้ก็จะได้รับการแก้ไข แล้วก็แก้ปัญหาเหล่านั้นได้โดยการได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนจากบุคคลอื่นนะครับ ยิ่งดาวประจำเรือนการเงินคือพระอังคารนะครับ ช่วงเดือนนี้ก็โคจรเป็นเกษตรในเรือนนวางด้วย ราศีจักรก็เป็นเกษตรด้วยที่เรือนการเงิน ย่อมหมายถึง ความเจริญเติบโตความมั่นคงฐานะตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆเป็นไปได้ด้วยดีมากๆนะครับ ยิ่งมีพระราหูเข้ามาร่วมด้วยนี่ก็ถือว่า ทำให้คุณมีพลังมากขึ้น ราหูธาตุลมอังคารธาตุลมอยู่ในราศีธาตุไฟหมายถึง ความโหมกระพือพลัดความรวดเร็วนะครับ แล้วก็ความกล้าหาญ แต่ในวันที่ 10 สิงหาคมพระอังคารนี้จะย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะแล้วก็เป็นราชาโชค แต่ขณะเดียวกันก็เป็นประเกษตรด้วยนะครับ ความที่ดาวพระอังคารโคจรเป็นราชาโชคตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาเป็นต้นไปนะครับ ถึงช่วงต้นเดือนตุลาคม โอกาสที่คุณจะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นด้วยภาระหน้าที่การงานก็มีมากเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะได้ใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทองเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องต่างๆก็มีนะครับ จะมีคนมาชักชวนดำเนินการเรื่องเหล่านี้ ส่วนการที่พระอังคารเป็นประเกษตรด้วยนะครับ ที่เรือนสุภะพระอังคารครองราศีพิจิกเรือนสุภะด้วย แล้วพอมาเป็นเกษตรที่เรือนสหัชชะ ก็หมายความว่าเมื่อคุณมีเหตุจะต้องเดินทางไกลไปต่างถิ่นเป็นระยะเวลาพอสมควร ก็จะมีภาระหน้าที่ที่ผูกพันอยู่ก็คือการดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ หรือการดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็ภาระจากเจ้านายต่างๆ จะต้องหาคนสำรองไว้ทดแทนดูแลนะครับ เพราะช่วงนี้อาการถ้าเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยของญาติผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยจะดีมากนัก แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเจ้านายที่พึ่งพาอาศัยหรือเรื่องของการต่างประเทศนะครับ เมื่อได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นย่อมมีเหตุต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างไป โดยเฉพาะการดูแลรักษาความใกล้ชิดที่มีอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ จะมีเหตุให้ต้องพึ่งพาเพื่อนพี่น้องในการช่วยเหลือเกื้อหนุนในกิจต่างๆ ช่วงแรกที่พระอังคารย้ายราศีวันที่ 10 สิงหาคม ถึงประมาณวันที่ 14 สิงหาคมในเรือนนวางพระอังคารจะเข้าเป็นมหาอุดอยู่ที่เรือนลาภะนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดี ถ้าพระอังคารคือดาวประจำเรือนการเงินแล้วโคจรในเรือนสหัชชะหมายถึงเพราะภาระหน้าที่การประกอบกิจการงาน ที่จะต้องเดินทางที่จะต้องเกี่ยวข้องกับสังคมที่จะต้องติดต่อสื่อสารกับคนภายนอกเพราะเหตุการณ์บังคับด้วยเหตุแห่งการแสวงหาโชคลาภรายได้และภาระหน้าที่ จะมีอำนาจในการตัดสินใจนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมีรายได้ลาภผลประสบความสำเร็จพอสมควร ถ้าพระอังคารแทนความหมายของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในช่วงแรกนี้ก็ถือว่าท่านหนุนนำส่งให้มีอำนาจวาสนาอังคารเป็นมหาอุดในเรือนลาภะแต่ก็เป็นมหาอุดในเรือนพระเสาร์ต้องมีการ แตกแยกแตกหักหรือการตัดสินใจใดๆที่เด็ดขาดจะทำให้มีโอกาสในการเจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่จะต้องเด็ดขาดให้มากในช่วงเดือนนี้ดูที่ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนลาภะลาภผลที่พระอังคารเรือนนวางเข้ามาเป็นมหาอุดพระเสาร์นี่ติดขัดปัญหาอยู่นะครับ เรื่องของเก่าของแก่เรื่องของรายได้ลาภผลนะครับ ยังพักองศาเพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุบั่นทอนและฉุดรั้งความก้าวหน้าในเรือนนวางก็จะบ่งบอกไว้ว่าคือเรื่องของความรักหรือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของทางเพศการร่วมหุ้นลงทุนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับยังทำให้เกิดความเสียหายอยู่บางสิ่งบางอย่างตัดได้ตัดระงับไว้ได้ระงับไว้ก่อน เรื่องของความรักในช่วงนี้ไม่ใคร่จะดีเท่าไหร่นะครับส่วนดาวประจำเรือนปัตตนิเรื่องของคู่ครองคนรักในวันที่1สิงหาคมนะครับจะย้ายเข้าสู่เรือนอริหมายถึงความขัดแย้งกันที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องของครอบครัวก็ยังคงมีอยู่ จนผ่านพ้นไปถึงวันที่21สิงหาคมหลายอย่างจะคลี่คลายนะครับเมื่อ พระพุธโคจรเข้าเป็นเกษตรในเรือนปัตตนิเรื่องของความรักจะสุขสมหวังดีมากมีเสถียรภาพมีความมั่นคงดี และพระพุธนี้เล็งกับพฤหัสบดีก็คือตัวคุณเองหรือเรียกว่าดาวตนุรักษ์ที่โคจรเป็นเกษตรอยู่นั้น เป็นความรักที่ใช้ปัญญาความเห็นอกเห็นใจเกื้อหนุนเกื้อกูลต่อกันมิใช่เรื่องของกิเลสตัณหา นำหน้านะครับแต่เป็นเรื่องของปัญญาความคิดเห็นที่ถูกต้องการช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเป็นเครื่องนำทางนำพาชีวิตรักให้มีความราบรื่นสำเร็จสมหวังมากยิ่งขึ้นนะครับ ในวันที่7สิงหาคมดาวพระศุกร์คือดาวประจำเรือนสหัชชะและประจำเรือนมรณะด้วยนะครับโคจรเข้ามาที่ราศีกรกฎแล้วก็เป็นราชาโชคในเรือนปุตตะในความหมายหลายประการดังนี้นะครับก็คือ 1 โอกาสที่จะได้ที่อยู่อาศัยราบรื่นสำเร็จสมหวัง โอกาสที่จะได้ผู้ใต้บังคับบัญชาและโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการตั้งท้องตั้งครรภ์โอกาสก็มีนะครับส่วนใคร ที่ปรารถนาจะเดินทางไกลไปต่างประเทศก็จะได้ที่อยู่ใหม่ที่ราบรื่นสำเร็จสมหวัง ใครที่ต้องการงานก็จะได้งานใหม่นะครับ แต่ช่วงเดือนสิงหาคมถือว่าเป็นช่วงที่จะต้องเดินทางอยู่นิ่งไม่ได้ ความราบรื่นสำเร็จสมหวังก็จะมี ความรักความชุ่มฉ่ำใจก็จะมี แต่บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมีการขัดแย้งกันหน่อยเมื่อพระศุกร์โคจรเล็งกับพระเสาร์นะครับ เป็นดาวคู่ศัตรูกัน ก็อาจจะขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์รายได้ หรืออาชีพบางอย่างไม่ค่อยจะลงตัว บางทีบางครั้งว่าจะราบรื่นสำเร็จแต่ก็มีปัญหาติดมา บางทีบางครั้งก็เหมือนว่าจะได้แต่กลับเสียเฉียดไปเฉียดมาแบบนี้นะครับ เป็นอาการของพระศุกร์ที่เป็นราชาโชค แต่ก็เล็งกับพระเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูเหมือนถูกผีหลอกนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเดินทางไกลการหาที่อยู่อาศัยการเริ่มต้นใหม่ หรือแม้แต่เรื่องของความรักก็เผื่อใจไว้ก่อนนะครับ พอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น แต่ความสุขแม้จะมีนิดเดียวแต่มันก็มีสัมผัสแล้วก็กอดความสุขเหล่านั้นไว้นะครับ อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือนะครับ วันที่ 17 สิงหาคมพระอาทิตย์ที่เป็นมหาจักรความหมายดังกล่าวไว้ตั้งแต่คลิปก่อนแล้วนะครับ อาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศี สิงห์เป็นเกษตร แต่ว่าในเรือนอริ อันนี้จะในความหมายที่ดีแล้วนะครับ ในช่วงแรกที่พระอาทิตย์ย้ายเข้ามา 3 วันแรกนะครับ ตั้งแต่วันที่ 17 18 19 นะครับ ในเรือนนวางพระอาทิตย์จะอยู่ในราศีเมษแล้วก็เป็นมหาอุดด้วย ความหมายนี้ก็หมายถึงการที่จะได้ซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอำนาจวาสนามากกว่า มาสนับสนุนเกื้อหนุน คอยแก้ปัญหา แล้วก็ส่งเสริมเรื่องอาชีพการงานสนับสนุนให้คุณมีความเจริญก้าวหน้านะครับ แต่ถ้าในพื้นดวงชะตาท่านใด มีพระราหูเกาะอยู่ที่ราศีสิงห์หรือราหูจะเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีกุมก็ตามแต่นะครับ เมื่อพระอาทิตย์โคจรเข้ามาต้องเนี่ยอาทิตย์จะดับนะครับ สิ่งที่ได้กลับกลายเป็นเสียจะถูกผู้ใหญ่ลงโทษนะครับอำนาจวาสนาที่มีก็จะหม่นหมองลงหรือถูกปลดถูกเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังและหาเหตุป้องกันแก้ไขไว้ ถ้าใครที่มีพระราหูในพื้นดวงชะตาอยู่ที่ราศีสิงห์หรืออยู่ที่ราศีกุมนะครับ อาทิตย์แม้มาเป็นเกษตรแต่อาทิตย์ก็จะดับเมื่อมาต้องพระราหูจากดีก็จะกลายเป็นเรื่องร้ายแทนนะครับ ป้องกันแก้ไขไว้ก่อนจะดีมาก แต่ถ้าไม่มีพระราหูรับอยู่เช่น มีดาวคู่มิตรหรือดาวอย่างอื่นที่ไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อดวงอาทิตย์อยู่นะครับ ดาวนั้นก็ถือว่าเด่นขึ้นมาทันที เพราะอาทิตย์เข้ามาส่อง พระอาทิตย์ในเรือนนวางเป็น มหาอุดย่อมส่งเสริมนะครับให้คุณมีความเจริญก้าวหน้า จะมีภาระหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่นะครับความก้าวหน้าในชีวิตก็จะบังเกิดไปตลอดเดือนนะครับยกเว้นช่วงที่ พระอาทิตย์ในเรือนนวางนั้นโคจรเข้าสู่ราศีตุลนะครับ จะเป็นในช่วงเดือน กันยายนนะครับที่จะทำให้คุณมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยเสี่ยงต่อการติดโรคนะครับแล้วก็การเกิดปัญหาอุปสรรคเรื่องหนี้สินต่างๆ หรือความเดือดร้อนที่มีมาจากคนที่ไม่ถูกกันนะครับอันนี้ช่วงเดือนกันยายนก็รอฟังคลิปต่อไปนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภผลอันเกิดจากการเสี่ยงโชค จะด้อยลงหน่อยนะครับเพราะว่าจะไปใส่ใจเรื่องการงานแต่ถ้าหวังโชคลาภผลให้ติดตามครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าเจ้านายพ่อจะเป็นคนให้โชคมากกว่านะครับโอกาสมีโชคลาภผลตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ก็มีแต่ขอให้พึ่งพาอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็มีโอกาสเข้าวัดทำบุญโอกาสที่จะมีโชคลาภผลและเสริมดวงชะตาของคุณทั้งเรื่องของวาสนาเงินตราตำแหน่ง ลาภสักการะต่างๆก็จะบังเกิดขึ้นตามมานะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการครับ สวัสดีครับ